ทุกคนคะ ตอนนี้ก็มาซื้อของที่ Home Depot เอ้ยไม่ใช่ Restaurant Depot นะคะ เป็นของที่เขาขายเป็นแพ็คใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็ขายขายส่งราคาส่งค่ะโอ้ย excuse me <laughs> เพิ่งกินข้าวเสร็จคุณผู้ชม <laughs> ไม่มีเวลา ต้องห่อข้าวกินในรถ ขับไปด้วยกินไปด้วยทุกคนเวลารถติดไฟแดงนะ คือแบบเออชีวิตมันยุ่งจริง ๆ ช่วงนี้ แล้วก็ มาเล่าให้ฟังนิดนึงทุกคนก็คือว่าวันเสาร์ที่แล้วนะคะ ไปขายของที่วิกกี้บอกว่าเอ่อเป็นร้านเบียร์ร้านใหม่นะคะ ปรากฏว่าขายดีมาก ทุกคนขายดีมาก คือไปไปเที่ยงจนถึงจริง ๆ ต้องอยู่ถึงสองทุ่ม แต่ปรากฏว่าเราอยู่ถึงแค่หกโมงกว่านะคะ เพราะว่าเอ่อไฟมันดับนะคะ ไฟมันดับแล้วก็ เออเราขายของไม่ได้นะคะ ลูกค้ามาแบบเยอะมากมารอแบบจะสั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเราปิดวิกกี้ปิดเลยเพราะว่าบิลมันเยอะตั้งแต่เที่ยงจนถึงหกโมงเลยทุกคนยังมีแบบดินเนอร์ที่จะมาอีกอ่ะคือแบบเสียเงิน ถ้าเราอยู่ต่อนะ เราได้มากกว่า สองพัน เหรียญอ่ะ ทุกคนวันนั้นอ่ะ จริง ๆ วิกกี้ไม่ได้แบบโม้หรืออะไรนะ เออคือเป็นวันแรกที่ได้เงินที่แบบเออที่ตั้งเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าวันหนึ่งเราจะต้องขายให้ได้มากกว่าพันเหรียญใช่ไหมแต่ว่าเปิดมาได้สามเดือน ขายอาทิตย์ละวันสองวันอะไรเงี้ยมีอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนขายได้แบบวันแรกที่แบบโป๊ะแตกเลยก็คือว่าเออวิกกี้บอกสามีว่าปีใหม่เนี้ยนะ ปี สองพันยี่สิบสามอ่ะวิกกี้อ่ะอยากเอ่อทำบิลให้ได้ร้อยบิลนะคะ ก็คือว่าขายให้ได้ร้อยร้อยร้อยออเดอร์ร้อย ticket อะนะคะนั่นแหละแล้วปรากฏว่าก็ได้วันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ข่าวดีก็คือขายโป๊ะแตกนะคะพันเจ็ดร้อยเหรียญทุกคนคูณเอ่อสามสิบสามเป็นเงินไทยไปก็ครึ่งแสนนะคะทุกคน แล้วก็เอ่อมีข่าวร้ายข่าวร้ายก็คือว่าไฟมันไฟไฟมันดับในในขายของไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะเกินไป แล้วก็เจ้าของร้านไม่พอใจจ้า เจ้าของร้านไม่พอใจนะ ทุกคนแล้วก็คือดราม่าเช้าวันอาทิตย์วิกกี้ส่งข้อความไปขอโทษว่าเนี่ยเอ่อไฟมันมันมันไม่ดีอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยที่กลับก่อน แล้วนางก็คือแบบบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องไฟฟ้านะอาทิตย์หน้าวิกกี้ไม่ต้องไปยกเลิก เพราะว่าวิกกี้ book กับเขาไว้วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็วันเสาร์หน้า เขาบอกยกเลิกวิกกี้ซึ่งวิกกี้แบบเสียใจมากทุกคน คือเราหวังว่าจะทำเงินได้อีกอาทิตย์หน้าอีกอีกวันหนึ่งแต่ปรากฏว่านางบอกยกเลิก ทีเนี้ยสามีเขาก็เลยแก้ปัญหาว่า บอกเขาไปว่าเนี่ยเรามีเครื่องทำไฟฟ้าเองเราจะเอาไป เขาบอกเขาตอนแรกเขาก็เงียบไปสักพักหนึ่งเขาก็ตอบมาว่าโอเค แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่อพวกคุณน่ะจะต้องเอ่อแจ้งลูกค้าให้ชัดเจนว่าเวลามารับอาหารกี่โมงกี่โมงคือว่าให้ลูกค้ามารับได้ตอนกี่โมงกี่โมงคือจริงๆแล้ววันนั้นอ่ะฟ้าใสไปช่วยแล้วเราให้ number ลูกค้าไป number เนี่ยแล้วเราก็จะไปเรียกลูกค้าแต่ว่าน้องไม่เคยทำเลยฟ้าใสทำครั้งแรกแล้วก็แบบคือทุกอย่างมันยุ่งไปหมดทุกคนแล้ววิกกี้พาคนไปแค่คนเดียวคนผัดกับวิกกี้วิกกี้เป็นแคชเชียร์แล้วคนผัดอีกคนหนึ่งคือแบบทำกันอยู่สองคนแล้วฟ้าใสเป็นคนเดินไปส่งอาหารให้ลูกค้าคือไม่มีเวลาไปสอนนางเลยทุกคนนางก็ทำแบบเด็กเนาะเด็กอายุสิบสี่อ่ะ วิกกี้ก็ให้น้องวันนั้นนะคะแล้วก็พอไปถึงเนี่ยนางก็ พอนางก็วัยรุ่นเนาะอายๆอะไรเงี้ยไปเรียกชื่อเขาแล้วคนในร้านเยอะมากพูดจาเสียงดังบางทีก็ไม่ได้ยินมีแบบเออลูกค้าจ่ายเงินแล้วนะเพราะว่าเราจ่ายเงินก่อนเราค่อยให้ลูกค้าแล้วเราเอาอาหารไปส่งเขา แต่ปรากฏว่าลูกค้าไม่มาเอาก็แล้วแต่เขาเพราะว่ามันเราไปเรียกแล้วเขาไม่ได้ยินแล้วก็ ก็ไม่รู้ใคร complain อะไรเยอะแยะมากมายนะคะทุกคนแต่ก็นั่นแหละเจ้าของร้านก็ไม่ชอบเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยที่จะถึง สรุปเขาให้โอกาสเราอีกวันหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวรอชมนะคะแล้วก็ วิกกี้ก็หวังว่าจะทำยอดได้ขนาดนี้วันเสาร์หน้านี้เราจะเตรียมคนไปให้พร้อมนะคะ <laughs> ไม่ใช่เตรียมคนไปพร้อมเตรียมอาหารไปพร้อมปรากฏว่า เอ่อขายขายไม่ดีเอาไม่เป็นไรต้องขายดีแน่นอนนะคะทุกคนเอาละค่ะ ใครอยากเห็นนะคะก็รอชมค่ะ
ทุกคน วันนี้มาซื้อของเยอะเพราะว่าศุกร์กับเสาร์จะน่าจะยุ่งนะคะ ไปที่ใหม่ เตรียมของเอาเอาไว้เยอะก่อนนะคะ ขายไปหมดก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ
คน หมดไป ห้าร้อยกว่าเหรียญนะคะ กล่องหมดก็เลยต้องมาซื้อพวกกุ้งพวกอะไรน้ำมันนะคะ แล้วเมื่อกี้เข้าไป return หมูซื้อหมู มาสิบกิโลปรากฏว่าพอเอาออกมาข้างนอกมันสีมันซีดๆแล้วนะคะมันไม่แดงเมื่อกี้กลัวมันจะมีกลิ่น เพราะว่าเราจะเริ่มขายวันพฤหัสใช่ไหมวันนี้วันจันทร์ทุกคนถ้าเกิดว่าขายกว่าจะได้ขายกลัวหมูมันจะเสียก่อนนะคะ ก็เลยเออเอาไป return เดี๋ยวไปซื้อเจ้าอื่นที่มันสดกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ หมดไปห้าร้อย ทุกคนของแพงมากทุกอย่างเลยนะ แต่ว่า ถามว่าคุ้มไหม เพราะว่าถ้าไม่คุ้มมันก็ไม่มีใครทำหรอกเนาะร้านอาหารอะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยมาก เพราะเราเป็นเจ้าของร้านนะคะ มันก็จะ คือทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับเราหมดเลย เราเป็นคนตัดสินใจเป็นเราแล้วก็ ทำความสะอาดทุกอย่างนะ ซื้อของเห็นไหม ผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว แบกของเต็มรถกระบะเลยทุกคน so strong สู้ชีวิตสุดๆ <laughs> บางทีนะทุกคนเราก็แบบเออฟังเพลงที่มันแบบปลอบใจ ถนนคน สู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วบางทีอุ้ยมันเข้ากับเรามากเลยอะแล้วบางทีก็ร้องไห้ มันก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ เพราะว่าเราเราฟังอะไรที่ คือไม่มีใครให้กำลังใจเราได้ดีเท่ากับตัวเราทุกคนบอกไว้เลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ตัวเราเองเท่านั้น <laughs> ที่ที่จะจะรู้ว่า เออเราอยากได้อะไรอยากทำอะไรนะแล้วทุกคนอยากจะบอกว่าคือเอ่อ วันเสาร์นะคะ ดิฉันนอนไม่หลับ ดิฉันเสียใจมากเรื่องที่เอ่อขายของแล้วรถมันมันมันไฟดับเราขายต่อไม่ได้ ต้องต้องออกปิดร้านเร็ว ทุ่มหนึ่งก็เลิกกันละนะคะ คือลูกค้ารอกินอีกเยอะมากๆ ทุกคนเราวิกกี้กลับถึงบ้านเนี่ยเสียใจนะคะ เสียใจแล้วก็ดีใจคิดดู แล้วก็แบบพยายามขึ้นไปนอนนะคะ ขึ้นไปนอนสี่ทุ่มเพราะวันนั้นเหนื่อยมาก ยืนทั้งวันไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย เราก็แบบยืนขายของใช่ไหม ทีเนี้ยแทนที่มันจะเหนื่อยมันจะต้องสลบใช่ไหมเวลานอนเพราะว่านอนไม่หลับจนถึงตีสองครึ่งพอถึงตีสองครึ่งปรากฏว่ากำลังจะหลับเคลิ้มจะหลับนะคะ กินไวน์ไปไปไปสองแก้ววันนั้นนะ พอเคลิ้มจะหลับปรากฏว่า มีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน ประตูหน้าบ้านทุกคน ใครรู้ไหม พอดีเดี๋ยวนี้เราติดกล้องไว้หน้าบ้านทุกคน มันโชว์ว่าเป็นตำรวจ โอ้ my god ตำรวจมาบ้านตอนตีสองครึ่ง ซึ่งเรากำลังจะหลับ แล้วสามีหลับไปนานละนะคะ สะดุ้งตื่นกับสามีกับลูกเอ่อกับสามีเรากับสามีสะดุ้งตื่นนะคะ เพราะว่าฟ้าใสไม่รู้เรื่องหรอก แล้วก็พอเราจะลงไปถึงข้างล่างน่ะตำรวจเขาก็ไปแล้ว เราก็งงว่าตำรวจมาทำไมนะคะ ทีนี้เราก็ไปแอบดูตรงหน้าต่างว่ามีรถตำรวจอยู่แถวนั้นไหมปรากฏว่าตำรวจสองคันนะคะ จอดอยู่ตรงอ่าทางเข้าหมู่บ้านเราเราเอ๊ะเขาจอดทำไมอ่ะ เราก็อยู่แบบเงียบๆปิดไฟหมดเลยนะคะ สามีเขาก็เลยข้องใจนะคะ โทรไปที่สถานีตำรวจเลย บอกว่าเอ๊ะมีตำรวจมากดกริ่งประตูบ้านฉันตอนตีสองครึ่งอ่ะมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดต่อกันนะถามให้ปรากฏว่ามาตามหาคนทุกคน ตามหาคนบอกว่าคนอยู่ที่อยู่ที่นี่อยู่ที่อยู่เนี่ย ไม่หายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยมาดูว่ามีอยู่ไหมปรากฏว่าทุกคนก็คือใครไม่รู้นะคะ เอาที่อยู่เราไปใช้ เยอะมากเลย เพราะว่ามีตำรวจมาบ้านเราประมาณสามรอบแล้วนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบที่สามคือมาตามหาคนตามที่อยู่นี้ ซึ่งที่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเอ่อพ่อแม่เนี่ยอยากให้ลูกเข้าโรงเรียนตรงไหนเนี่ยเขาก็จะเขตไหนเขาก็จะเอาที่อยู่คนที่อยู่เขตตรงนั้นน่ะ เพื่อที่จะไปเข้าโรงเรียนเป็นโรงเรียนเดียวกันกับฟ้าใสนะคะมีคนเอาไปใช้ address ของเราอะที่อยู่ของเราประมาณ สามสี่ คนทุกคนแล้วทีนี้มันจะทำไมเราถึงรู้เพราะว่ามีจดหมายมาที่บ้าน แล้วก็มีชื่อของเด็กคนพ่อแม่ของเด็กคนนั้น ซึ่งมันไม่ใช่เราเราก็ return ไปให้ครูที่โรงเรียนว่า ไม่มีคนชื่อนี้อยู่บ้านนี้มีแต่เราสามคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีครูเคยมาตามหาเด็กนักเรียนที่บ้านเราด้วยนะคะเราบอกไม่มี อันนั้นเพื่อนฟ้าใสแล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเขาก็เอ่อ ส่งเด็กคนนั้นอะไปโรงเรียนในเขตบ้านตัวเองนะคะ ก็คือไม่ได้มาโรงเรียนนี้อีกเลยนะคะเออจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนของฟ้าใสเนี่ยเราก็มาขอเราดีๆอ่ะเราก็อาจจะให้นะคะ แต่นี่ไม่มาขอ แล้วพอเรารู้แล้วแทนที่จะมาขอโทษก็ไม่ขอโทษ คือเงียบไปเลย คุณสามีก็เลยจัดการเลยค่ะ <laughs> เออนั่นแหละ ฟ้าใสวันนั้นมาบ่นว่าคิดถึงเพื่อนจัง เราก็ว่าอ้าวเพื่อนไปไหน เพื่อนย้ายโรงเรียนแล้วอ๋อนั่นแหละทุกคนนั่นแหละนะคะมันเล่าให้ฟังเออ <laughs> นั่นแหละพูดถึงเรื่องนอนไม่หลับตีสองครึ่งวันนั้นก็คุยกับตำรวจจนถึงตีสามทุกคนกว่าจะได้นอน ได้นอนก็นอนไม่หลับอีกทุกคน จนถึงตีห้าเลยแหละนะคะ เช้าเลย พอเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็ทำความสะอาดรถล้างรถ ซ่อมรถอันนู้นก็เสียนั่นก็เสียทุกคนโอ้ my god เหนื่อยมากนะคะแล้วก็ไม่ได้นอน คืนวันอาทิตย์ นึกว่าตัวเองจะต้องเอ่อนอนหลับแน่นอน ปรากฏว่าก็ไม่หลับอีกเมื่อคืน เมื่อคืน เพราะวันนี้วันจันทร์นอนไม่หลับอีกทุกคนจนถึงตีสองอ่ะ ดิฉันถึงขึ้นไปนอน ถึงได้หลับ แล้วก็ตื่นไปส่งลูกที่โรงเรียนเมื่อเช้านี้ แล้วก็นี่แหละค่ะ มาซื้อของ คือแบบ คือเครียดทุกคนเครียดหลายๆอย่าง มันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายวิกกี้นอนไม่หลับ มันเยอะแยะมากมาย คือวิกกี้เนี่ยวิกกี้เป็นคนที่ว่าสนุกสนาน พอเวลาเราเครียดนี่เราเครียดแบบ คือนอนไม่หลับตาอยู่อย่างเงี้ยทุก ผัวบอกว่าเออเมียเป็นเอามากว่ะผัวปอบก็แล้ว ผัวนวดให้กันแล้ว ผัวเอ่อเอาก็แล้วนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเอาคิดว่าเอา เราจะทำให้เราแบบนอนหลับมากขึ้นแต่ก็ <laughs> ไม่ค่ะดิฉันต้องสบายอย่างเงี้ยเออแต่คืนนี้เมื่อกี้ไปซื้อเหมือนแบบซื้อวิตามินที่ทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็นอนหลับมาแล้วล่ะวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้คิดว่าจะนอนหลับแล้ว <laughs> เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาของไปที่ครัวกันค่ะ
ทุกคนมาถึงครัวมืดมากนะคะ พอดีเมื่อกี้แวะ Asian Market ด้วยได้ของมาเยอะเลย เอาของมาเก็บนะคะ เดี๋ยวไปเก็บของกัน